ถิติที่ผ่านมาผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ละเลยการสวมหมวกนิรภัยในขณะขับขี่มากขึ้นทุกวัน
ขี่ไปตรงนี้เองแค่ปากซอย จะอะไรนักหนาเนี่ย
จากการรายงานโดยองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ปรากฏว่าอัตราผู้เสียชีวิตบนท้องถนนเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งจุดสามห้า ล้านคนต่อปีและมีผู้บาดเจ็บมากขึ้นถึง ห้าสิบ ล้านคนต่อปีและประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับ เก้า ของโลกและอันดับหนึ่งในเอเชียจากการไม่สวมหมวกนิรภัย
พ่อ ผมไม่ใส่หมวกกันน็อกหรอ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลานะคะพ่อ
ก็โรงเรียนอยู่แค่นี้เอง ห่างบ้านเราไม่ถึงกิโล แป๊บเดียวก็ถึง
ครับ คิดกันแบบนี้จึงทำให้แนวโน้มการเสียชีวิตและความพิการจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ เพิ่มสูงขึ้นทุกปี ถึงแม้ว่าคุณจะขับขี่อย่างระมัดระวังแต่อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าผู้ขับขี่ก็ยังคงละเลยขาดจิตสำนึกไม่สวมหมวกนิรภัยอุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการละเลยการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่รถจักรยานยนต์
จอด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 
จะจับผมทำไมอาจารย์
ก็จับไปดิหมวกกันน็อกไม่ใส่อ่ะ
โอ้โถเอ้ยทรงผมผมก็เหมือนหมวกกันน็อกอยู่แล้วจะใส่ทำไมเรื่องแค่นี้เอง
มันไม่เกี่ยวกัน
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะกวดขันให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดแล้วก็ไม่สามารถช่วยลดจำนวนอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุในระยะยาวได้
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันเถอะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินจึงได้แสวงหาข้อเท็จจริงในการที่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐของรัฐธรรมนูญ พร้อมจัดทำรายงานและข้อเสนอแนะเรื่องการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนที่มีสาเหตุจากการไม่สวมหมวกนิรภัยต่อคณะรัฐมนตรีโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนดนโยบายและมาตรการด้านความปลอดภัยทางถนนเป็นวาระเร่งด่วน
ลืมอะไรไปหรือเปล่า สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่มีการขับขี่นะ
ขอบคุณมากครับเฮีย
สวัสดีครับ
วายสวยเลยนะวันเนี้ย ผ่านได้ผ่านได้วันนี้ไม่จับพอสวมหมวกกันน็อกมา
สร้างจิตสำนึกในการสวมหมวกนิรภัยให้แก่เด็กและเยาวชนและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
หมวกสีสวยมากเลยครับพ่อ
สวยและปลอดภัยด้วยนะ
ทั้งนี้เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงแรงงานกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขและสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาดำเนินการตามข้อเสนอแนะของผู้ตรวจการแผ่นดินตามหน้าที่และอำนาจต่อไป ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน